สวัสดีครับร้านมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี FC มาวินเชียงกงทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาเอารถที่ซื้อไว้กับ มาเอารถที่ผมซื้อไว้อยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้มากันทีมงานกัน4คนแล้วก็รถ6ล้อ2คันเดี๋ยวผมพาไปดูกันครับ ว่ามีปัญหาเกิดขึ้นแล้วครับ ไปดูกันเลยเดี๋ยวผมพาไปดูครับ เดี๋ยวรถกลับได้ไหม นี่นะครับเราเอารถ6ล้อมา คันหนึ่ง คันนี้คันหนึ่งแล้วก็ เจ้าคันปู่เราอีกคันหนึ่งนะครับเรามาด้วยกัน4คน ทีมงานร้านมาวินเชียงกง ของเรา คือมันมีซากรถตู้2ซากแล้วก็รถบัส2คัน อันนี้เราต้องลากออกก่อนนะครับ คือปัญหาที่เกิดก็คือคันนี้แหละครับเนี่ย โอ้ นี่เดี๋ยวผมไปดูพาดูปัญหาที่เกิดก่อนนะครับว่าจะเอากลับได้ไหมวันนี้ คือ วางแผนมาจากบ้าน จะเอารถตู้2คันยกขึ้น6ล้อคันนี้ แล้วก็คันโน้นนะครับ แล้วปัญหาที่เกิดก็คือ นี่ครับ พวงมาลัยมันไม่ใช่คันส่งของมันนะครับมันเป็นเหล็กแป๊บที่เขามาแปลงใส่ นี่ครับเห็นไหม ก็ไม่สามารถขับลากตามกันได้ ก็คือ ต้องแก้ไขปัญหา ก็เลยกะว่าจะ ซื้อเหล็กตัว C หน้า4แล้วก็เชื่อมเป็นเหล็กกล่องแล้วก็ วางพาดตัวนี้เหมือนกับรถยกนะครับแล้วก็หิ้วหน้าตัวนี้ กลับบ้านจะได้ไหม แล้วคอยดูกันครับว่าจะได้กลับไหมวันนี้ ล้มแล้ว นี่แต่คันนี้ไม่มีปัญหาขับลากกันได้ คันนี้ไม่มีปัญหาเราขับลากกันได้ รถเครนก็ขึ้นมาได้แล้วหล่มละ ถนนมันเปียกครับ เดี๋ยวอยู่ซะกันกัน เดี๋ยว คือเราจ้างรถเครนมา จ้างรถเครนมาเพื่อ ยกรถตู้สองคันนี้ขึ้นหกล้อเรา ยกรถซากรถตู้สองคันนี้ขึ้นหกล้อเราแล้วก็ จะลากคันนี้กลับ คันนั้นคนลากไม่ได้ จมแล้วครับอันนี้ รถเครนที่จ้างมาก็จมแล้วล้อหน้า รถเคนยกเบี่ยงออกมาไม่ได้นะครับ เราใช้ FC เจ้าคุณปู่คันนี้เราจะลากรถตู้ออกมาเพื่อทำการยกขึ้นบนรถ มาดูกันว่าจะลากออกมาได้บ่เนี่ย ทำร่องน้ำอีกแล้ว อะไรวะ ดึงยังไงมันข้าลงน้ำ บ่ได้บ่ได้ โอ้ ไม่ได้ครับชนร่องน้ำแล้ว มันมีท่อระบายน้ำมาขวาง นี่ครับมันชนท่อระบายน้ำตัวนี้ครับมันสูงขึ้นจากพื้นนี่ คือตอนนี้ปัญหาไม่เกิดขึ้นแต่รถบัสอย่างเดียวนะครับเนี่ยปัญหาไม่เกิดขึ้นแต่รถบัสคันหน้าอย่างเดียว ปัญหาเกิดขึ้นกับรถตู้ด้วยนะครับตอนนี้ คือ ลากออกมาไม่ได้แล้วก็เบี่ยงออกมาไม่ได้จะลองเอาเคนเบี่ยงออกมาอีกทีนึงว่าจะเบี่ยงได้ไหม คือตอนนี้สถานการณ์อยู่ที่หน้างานคือยากไปหมดเลยนะครับตอนนี้ ทีมงานเรา กำลังใช้สมอง อย่างมากเลยเพราะว่าเคน คืออย่างว่าเคนมันก็น้อยเกินไป ถ้าเป็นเคนใหญ่มันก็จะยกลอยได้นะครับสบาย เพราะยกได้แต่ว่ามันเหวี่ยงตัวไม่ได้อย่างนี้นะครับ
มันขึ้นอยู่แล้วแต่ว่าตั้งอันนี้เป็น เขาเคยเข้าใจงานเลยเขามองเดียวแล้วเว้ย ร้อยไปแล้วแค่
ขึ้นแล้วครับเคนขึ้นแล้ว เขาจะยกลอยเลย
มันลงง่ายก็น่ะลงอ่ะตั้งง่ายขึ้นไหมนั่นน่ะ ตั้งง่ายขึ้นไหมตั้งง่ายขึ้นสูงน่ะ
เรายกรถตู้ เราจะยกรถตู้ขึ้น6ล้อ คันนี้ก่อนนะครับ ดีครับช่วงวันนี้บรรยากาศเย็นดีวันนี้ครับแดดไม่ร้อน เทียบคันแล้วครับเพื่อยกรถตู้ขึ้น6ล้อคันนี้ก่อน เสร็จไปคันหนึ่งแล้วครับรถตู้ขึ้นบนรถเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วคันหนึ่ง เดี๋ยวคันที่สองเราทำการจัดลากออกมาใหม่ มันไม่มีคนเห็นให้เนาะ ไปเอาคันที่สองกันเลยครับ
เขาหาเป็นอะไรเขาเก็บที่ยังไง
อันนี้เก็บกู้เป็นคันที่สองนะครับเก็บกู้เป็นคันที่สอง คือคันนี้อยู่ลึกหน่อยก็ใช้เคนหย่อนสลิงแล้วก็ดึงขึ้นรถเหมือนเดิมนะครับ
มันถูดีแล้วลงทางถูดีแล้ว
ไปเลยเลยเบียงไปเลยเบียงไปเลยเบียงไปเลย เบียงไปเบียงไป เอาเฮาลงมาที่เขายกร้อยเลยได้ป่ะบ่เนี่ย บ่เดี๋ยวเบียงอีกหน่อยได้ป่ะ เบียงมาเลยเบียงมา เบียงมาเบียงมา เดี๋ยว คือรถตู้คันที่สองเราจะเอา ด้านท้ายขึ้นด้านหน้านะครับ จะเอาด้านหน้าออกด้านหลัง เพราะว่ามันต้องมีช่องว่างวางเหล็กยกนะครับเนี่ยเหล็กยกเราจะพาดด้านหลัง เก็บกู้เสร็จสองรายการแล้วครับ เหลือแต่รถบัสคันใหญ่ครับ ได้แล้วไปเลย หักซ้ายเลย ไป เก็บกู้เป็นคันที่3ครับผมจะทำการ หิ้วหน้าเหมือนกับรถยกเลยครับ อันนี้คือ รถยกโบราณ <laughs> อันนี้รถยกโบราณ นี่นะครับ เพราะว่ารถคันนี้มีปัญหา เรื่องพวงมาลัยครับผม มุมนี้มีต้นไม้บังเนาะ มุมนี้มุมนั้นก็แคบกันไป เอา อันนี้เราเก็บกู้เป็นคันที่3นะครับ เราจะทำการหิ้วหน้าอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นภาพมุมสูง อันนี้เราใช้รถเฮียบยกขึ้นนะครับ โอ้ ผมเห็นใบมะขามอ่อนแล้วผม เปรี้ยวเลย ใบมะขามอ่อน โดยทีมงาน ได้ไหม ได้ไหม อยู่บ่หัวหน้าบิดเพื่อนวะ เดี๋ยวลงไปดูว่าเราดูหน้า ขึ้นอีก ต้องทำใหม่ครับเมื่อกี้พอเราหย่อนสลิงลงแล้วมัน ดุมหน้ากับล้อหน้ามันติดพื้นครับ เราต้อง หย่อนโซ่ขึ้นมาอีก
ไอ้จ้อยเจ้านี่มาแผงยังมาว่างไว้ทั้งรถแผงเจ้าจึงบ่ไปของเขากัน
โซ่ขึ้นมาอีก <laughs>
เที่ยวมันโตกับรถเด็ด แรงอีก มันสูงทำไหนทำว่าพ่อก็บอกเขายกขึ้นเอง
เก็บกู้เสร็จเป็นคันที่3ครับ หิ้วหน้าเสร็จเรียบร้อย เหลือคันนึงเหลือคันใหญ่ครับเหลือคันใหญ่
ที่ขับรถส่ง คันเล็กๆอ่ะ ไม่ต้อย ที่อยู่โคโค่หรืออะไรนั่นนะครับ
คันนี้หิ้วท้ายที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วเขาเบรกไม่อยู่เขาตะโกน อยู่คนยืนล็อกกลางเลย
เหลืออีกคันใหญ่ครับ เหลือคันนี้ยังไม่ได้ตั้งลำ สลักใส่ดีกันมาเนี่ย ได้ปะ เอาเคลียร์เลยว่าเป็นตะดอนขึ้นปะ ตั้งลำไปรอที่ด้านนอกก่อนนะครับสำหรับ รถสั้นคันนี้ คันนี้หิ้วนะครับ คันนี้หิ้วออกไป เดินตัวถอยดักไปดิเดินนายไปฮัน เก็บกู้เป็นคันที่4เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมเดินทางกับกาฬสินธุ์ได้เลยเจอกันที่ร้านมาวินเชียงกงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ไป ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อเบาเบาเบา เบาเบาเบา เล็กโง่เล็กโง่ซะเนาะเล็กโง่ซะเนาะ ไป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  เดินมาไปเดินมาไป ไปไปค่อยๆไปละดีแล้วเร็วก็นั่นแหละอันตราย บ่โง่บ่โง่ไปแล้ว โอเค แต่ว่าล้อในมีลมอยู่ด้วยเนาะ ต้องไปเติมข้างนอกช่วย ครับ
แต่มันคือที่ก็มาใส่มา
พี่ถ้างั้นผมกลับเลยนะพี่ขอบคุณครับสวัสดีครับผมมีอะไรโทรหากันเดี๋ยวผมคิดก่อนนะคันนั้นเดี๋ยวผมโทรมาหาแต่ว่า
ก่อนเดี๋ยวจะถ่ายรถตู้ให้ดูด้วย
ส่งภาพให้ผมดูแล้วใช่ไหมครับ ถนนแคบครับทางแคบ จอดขาก่อนจอดขาก่อน เดี๋ยวจอดขาก่อน จอดเทียบขาก่อน ขออภัยในความไม่สะดวกรถลากจูงนะครับ ติดตามได้ที่ช่อง YouTube มาวินเชียงกงบ้านหนองแปนนะครับ กลับบ้านครับกลับบ้าน โอ้ผมว่าจะไม่ได้กลับแล้ววันนี้
ตัวน้องใส่ว่า
ฮะ
แจกข้างหลังยังแจกของเปียก
ต้องไปเติมลมซะก่อน ไป มันหักไม่ได้เยอะนะครับมันเลี้ยวได้ช่องแคบ คันนี้เราทำการหิ้ว ดูหน้า อันนี้เราใช้เหล็กลากจูงกัน พักกินข้าวก่อนครับผม เห็นว่าอยู่ใน ปั๊มนี้ มีร้านอาหารด้วยนะครับ ก็ เจอกันที่ร้านมาวินเชียงกงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม